ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ แย่แล้ว มีพระธุดงค์มาปักกลดอยู่ที่ชายป่าท้ายหมู่บ้านนะ จริงหรือว่าไอ้เทียง น่าจะแย่จริงๆแล้วล่ะข้าว่า ก็จริงนะสิผู้ใหญ่ รีบไปนิมนต์ท่านเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเราก่อนเถอะ ไม่นานนัก ชาวบ้านจำนวนเกือบ10 คน นำทีมด้วยผู้ใหญ่ทองมา ก็ได้เดินทางมายังท้ายหมู่บ้าน ก็เห็นพระภิกษุชรากำลังเดินเจริญสติ สายตามองทอดต่ำ แต่ละก้าวแช่มช้าสง่างาม ท่านไม่ได้มีร่างกายอ้วนพี หรือผายผอมจนเกินไปนัก แต่ผิวพรรณผ่องฉวี อยู่ในจีวรสีกระเก่าๆ กฎที่ปักอยู่ก็เป็นสีเดียวกัน ไม่ได้ใหม่นัก และมีร่องรอยของการชำรุด และได้ถูกเย็บปะจนเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดไปถึงก็นั่งกับพื้น พนมมือก้มกราบ นมัสการครับหลวงพ่อ เจริญพรโยมเอ๋ย ท่านหยุดการเดินจงกรมแต่เพียงเท่านั้น แล้วก็เข้าไปนั่งสำรวมอยู่หน้ากฎ หลวงพ่อมาจากไหน แล้วจะไปไหนหรือครับ อาตมาเป็นพระธุดงค์ก็สัญจรไปทุกที่ เพื่อหาความสงบวิเวก เพื่อบำเพ็ญธรรมะ และพิจารณาข้ออัตถะ ข้อธรรมะ ของพระบรมครู คืนนี้จะขอพักที่ท้ายบ้านนี้สักคืน พรุ่งนี้เช้าจะเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน แล้วจะขึ้นไปบนเขาด้านหลังโน้น เห็นว่ามีถ้ำอยู่ใช่ไหม ยิ่งเมื่อได้ยินดังนั้น ทุกคนก็ยิ่งตกใจปากคอสั่น หลวงพ่อจะเข้าไปในป่าหรือครับ พวกข้าว่าอย่าไปเลยท่าน พักอยู่ในหมู่บ้านเรานี่แหละ ข้ากับพวกลูกบ้านจะได้ดูแลปฏิบัติ จะได้ถือโอกาสนี้ทำบุญไปด้วย อาตมาว่าโยมกำลังจะบอกอะไรอาตมาหรือ มีอะไรก็พูดมาเถิด ผู้ใหญ่ทองมาจึงเอ่ยออกมาด้วยเสียงที่ยังคงไม่หายสั่น เรื่องมันเป็นอย่างนี้ คือช่วงนี้ได้มีเสือออกอาละวาดกินคน เมื่อ2 วันก่อน มันก็มาคาบเอาคนในหมู่บ้านนี้ไปกิน มันเป็นเสือใหญ่ที่ฉลาดมาก พอลงมาหากินที่หมู่บ้านข้างล่างนี้ ราวกับมันจะรู้ว่า พวกเรารอจัดการกับมันอยู่ ถึงแม้จะนั่งซากเฝ้ามันถึง2 คืน 2 วัน มันก็ไม่ยอมเข้า แต่กลับขึ้นไปดักกัดพวกหาของป่า อยู่บ้านกะเหรี่ยงบน พอทางโน้นไล่ยิงมันก็หนีเข้าป่าลึก พรานฝีมือดีและเก่งๆ ก็เข้าไปตามล่ามัน เอาชีวิตไปทิ้งไม่รู้เท่าใด ตอนนี้พราน2 คนที่ออกไปตามรอยมันก็ยังไม่กลับมาเลย อาตมาขอบใจโยมผู้ใหญ่กับชาวบ้านมากที่เป็นห่วง เมื่อปักกฎแล้วก็ไม่สามารถจะถอนกฎได้อีกหากว่ายังไม่สว่าง โยมไม่ต้องห่วงหรอกนะถ้าอาตมามีเวรกรรมที่จะต้องตกไปเป็นอาหารของเจ้าเสือกินคนแล้วล่ะก็ คงจะเพราะอาตมาหมดเวรหมดกรรมในชาตินี้แล้วล่ะ เมื่อได้รับคำรับรองหนักแน่นจากพระธุดงค์ชลา ถึงแม้ว่าจะห่วงเพียงไหนก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าท่านไม่มีดีท่านคงไม่อยู่มาถึงทุกวันนี้หรอก เสือมันใช่จะมีเสียแต่ป่านี้เสียเมื่อใดกัน เมื่อสนทนาธรรมกับท่านครูใหญ่ เห็นทีว่าท่านคงไม่เปลี่ยนใจแน่แล้วจึงได้พากันกลับบอกว่าเย็นๆจะมาอีกทีจะเอาน้ำปานะมาถวาย ด้านสองพานของหมู่บ้านที่ออกไปตามล่าเสือกินคน ที่บัดนี้ก็เย็นย่ำแล้วแต่ยังไม่เจอวี่แววและรอยเท้าของมันเลย ไอ้เกิดข้าว่าวันนี้มันดูแปลกๆไปนะเองว่าไหม แปลกยังไงหรือไผ่ ก็เราเดินกันมาร่วมวันเสียงนกสักตัวก็ไม่ได้ยินกระรอกกระแตก็ไม่มีให้เห็น ยังไม่พอเสียงป่ามันยังเงียบเชียบจนน่าอึดอัด เออก็จริงของแกวะ ข้าว่าไอ้เสือกินคนมันอาจจะอยู่ไม่ไกลจากตัวเราเท่าใด บางครั้งข้าก็ได้กินมันเหมือนกันนะ จริงหรือวะทำไมข้าถึงไม่เห็นได้กินเลย ว่าแต่นี่ก็ใกล้จะมืดแล้วเราไปหาไม้มาทำห้างกันเถอะอยู่สูงๆจะได้ปลอดภัย ถ้าอย่างนั้นข้าจะไปตัดไม้เอ็งไปหาเถาวัลย์หรือปอก็ได้ หรือว่าแกจะทำตอกก็ได้นะจะได้ไม่เสียเวลาเดิน ทั้งสองตัดไม้ไม่ห่างจากกันนัก แล้วไอ้เกิดก็หยุดตัดไม้ไปเสียดื้อๆ ไผ่ข้าปวดเบาเดี๋ยวมานะ เออ เอาแล้วนั่นจะไม่เอาปืนไปหรือคืบก็ปาศอกก็ปานะมึง ไม่ละจะปล่อยข้างหลังมึงนี่แหละ สิ้นเสียงไผ่ก็หันหน้ามาตัดไม้ต่อโดยที่ไม่สนใจเกิดอีก แต่แล้วกลิ่นของพยัคฆ์ร้ายอันฉุนกึกและเสียงโฮกหึ่มดังขึ้นมาทางด้านหลัง ไผ่หันไปมองเป็นจังหวะเดียวกันกับที่มันกระโจนเข้ามาพอดี เขานั้นวางปืนไว้ใกล้ๆตัวแต่ทว่าความเร็วและคิดไม่ถึงมันจึงทำให้เขาไม่สามารถจะหยิบปืนได้ทัน โอ้ย เสียงร้องสุดท้ายของไผ่ก่อนที่หัวจะถูกกัดดังโพ ทั้งเลือดและสมองกระจายไปทั่วบริเวณ ร่างนั้นเกร็งกระตุก 2-3 ครั้งแล้วแน่นิ่งไป สมิงไอ้เกิดมันกัดแทะกินไผ่จนอิ่มแล้วก็คืนร่างเป็นคนอีกครั้ง สติตื่นรู้เต็มที่แล้วมันก็ร้องด้วยความเสียใจ โธ่ไอ้ไผ่ไม่น่าเลยกูมันเลวกินได้แม้กระทั่งเพื่อนรักอย่างมึง ถึงมันจะเสียใจแค่ไหนความลับก็ยังคงเป็นความลับอีกต่อไป หยิบปืนของไผ่ขึ้นมายิงแล้วก็ใช้ปืนของตัวเองยิงไปอีก2 นัดเพื่อสร้างสถานการณ์ก่อนที่จะล้างปากล้างหน้าแล้ววิ่งร้องไห้ตัวสั่นด้วยความตกใจไปหาผู้ใหญ่ เวลานี้ตะวันก็ลาลับขอบฟ้าไปแล้ว ความมืดเข้ามาปกคลุม ผู้ใหญ่ทองมากับชาวบ้านกำลังจะไปฟังเทศน์และนำน้ำปานะไปถวาย ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทองมาช่วยด้วยไอ้ไผ่มันถูกเสือตัวนั้นกัดตายแล้ว ฮือ ฮะ ใจเย็นๆไอ้เกิดใจเย็นๆไหนเอ็งลองเล่าให้พวกข้าฟังสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ข้ากับไอ้ไผ่เดินกันไปจนเกือบค่ำ จึงตัดสินใจจะขัดห้างกัน พากันไปตัดไม้ก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันมากนักหรอก ข้าจะตัดไม้จะเอาไปทำตอก ขณะที่ตัดไม้อยู่สักพัก จนกระทั่งได้กลิ่นสาบรุนแรงของมัน พร้อมกับเสียงโฮก ข้าหันไปก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่มันกระโจนเข้าใส่ไอ้ไผ่พอดี ไอ้ไผ่ก็ยิงสวนออกไปแต่ช้ากว่ามัน ข้าก็จับปืนที่วางอยู่ข้างๆขึ้นมา จะยิงก็ไม่มีจังหวะเพราะเกรงว่าจะโดนไอ้ไผ่ พอได้จังหวะข้าก็ยิง มันก็โจนหนีออกไป ข้าวิ่งเข้าไปดูไอ้ไผ่ มันถูกขบหัวจนเละไปหมดแล้ว เออข้าละสงสารเองแท้ๆไอ้ไผ่พรุ่งนี้เราค่อยออกไปตามมัน วันนี้เองกลับไปพักผ่อนก่อนเถอะ มันยังคงพยักหน้า ข้าขั้นเนื้อขั้นตัวเหมือนกับจะเป็นไข้อยู่เหมือนกัน แล้วนั่นลุงผู้ใหญ่จะไปไหนกัน พวกข้าจะไปหาพระธุดงค์ที่ชายป่าท้ายบ้าน นิมนต์ท่านมาพักในหมู่บ้านท่านก็ไม่มาเอ็งรีบไปเถอะพวกข้าไปละ กล่าวจบแล้วก็แยกย้ายกันไป ไอ้เกิดมันเดินกลับด้วยรอยยิ้มคิดในใจว่าได้อาหารอีกแล้วเอาไว้ให้พวกชาวบ้านกลับก่อนเถอะ พระคุณเจ้าพระคุณเจ้าเกิดเรื่องใหญ่แล้วขอรับ รีบเก็บของเถอะครับไอ้เสือผีนั่นมันฆ่าคนตายไปอีกคนหนึ่งแล้วนะครับ ไม่เป็นไรหรอกโยมคนเราถ้าถึงที่ตายอยู่ที่ไหนก็ตาย ถ้าไม่ถึงที่ตายต่อให้อยู่บนหลังเสือก็ไม่ตาย โยมไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก เมื่อท่านไม่ยอมไปกับพวกเราก็ให้กับผมและชาวบ้านอยู่เฝ้าด้วยเถิด ไม่เป็นไรหรอกโยมเอ๋ยอาตมาไม่กลัวหรอก และที่สำคัญ พวกโยมเวลาเดินกลับ ให้ระวังตัวกันด้วย รีบกลับกันไปเถอะ ท่านกล่าวและตัดบทด้วยการนั่งหลับตา แล้วกำหนดจิตเข้าสู่สมาธิ เมื่อเห็นว่าหลวงตาท่านไม่สนทนาด้วยแล้ว จึงได้ถอนใจก่อนที่จะกลับ แต่แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นกลางหมู่บ้าน ข้าว่ามันเข้ามาโจมตีคนในหมู่บ้านของเราอีกแล้ว เร็วรีบไป เมื่อไปถึงบ้านทิดน้อย ก็เจอคนที่กำลังถือปืนผาหน้าไม้ มามุงดูที่คอกวัวของมัน เกิดอะไรขึ้นวะไอ้น้อย เสือ เสือมันเข้ามากัดวัวข้าพ่อผู้ใหญ่ เมื่อเข้าไปดู เห็นวัวของมันนอนตาย ในสภาพลำคอฉีกเป็นแผลจนเวอะหวะ ข้าว่ามันยังไงยังไงแล้วนะ ไอ้เกิดมันบอก ไอ้ไผ่ถูกกัดตาย หรือว่ามันจะไม่ทันได้กิน เพราะตกใจที่ถูกยิง ถึงได้เข้ามาหากินในหมู่บ้านอีก ก็เป็นไปได้นะผู้ใหญ่ มันอาจจะกลัวเสียงปืนก็ได้ ข้านะเป็นห่วงพระธุดงค์ท่านเหลือเกิน ท่านคงไม่เป็นไรหรอกกระมังผู้ใหญ่ ท่านว่าไม่เป็นไร ก็แสดงว่าท่านมีของดีคุ้มตัวนั่นแหละ ด้านสมิงไอ้เกิด มันควบคุมตัวเองไม่ได้อีกต่อไป มีแต่ความหิวโหย ในขณะที่ทุกคนกำลังว้าวุ่นอยู่กับวัวบ้านไอ้ทิดน้อย มันกลับมาซุ่มดูพระธุดงค์ที่ยังคงนั่งหลับตานิ่งอยู่ในกฎ โดยที่ไม่สะทกสะท้านถึงการมาของมันเลย มันย่องย่องเข้ามาจนถึงหน้ากฎ แค่กระโจนทีเดียวก็ถึง แต่ท่านก็ยังไม่ไหวติ่ง หลวงปู่แสงรับรู้ถึงการมาของมัจจุราช ตั้งแต่มันเยื้องย่างมาซุ่มดูท่านตั้งแต่แรก และบัดนี้กลิ่นของมันรุนแรง พร้อมกับใช้อุ้งตีนหน้าตะกุยดินอย่างข่มขวัญ หยุดได้แล้ว พอได้แล้วโยมเกิด ถ้าโยมต้องการความช่วยเหลือ อาตมาก็มีทางช่วยโยมนะ เจ้าไม่ต้องมายุ่งเรื่องของข้า วันนี้แหละจะเป็นวันตายของเจ้า สิ้นเสียง มันก็หมอบลง แล้วกระโจนใส่หลวงปู่แสงในทันที แต่แล้วรัศมีอำพันพุ่งออกมาจากกฎกระทบเข้ากับร่างของมัน จนมันกระเด็นไปหลายตลบ ฝากไว้ก่อนเถอะ มันกระโจนเพ่นหายไปในความมืด ด้านผู้ใหญ่และชาวบ้านได้ยินเสียงโฮกหึ่มมาจากทางท้ายหมู่บ้าน ต่างก็ตกใจจนหน้าขาวซีด หลวงพ่อไปโว้ยพวกเรา แต่เมื่อทุกคนไปถึงก็ยังคงเห็นแสงสว่างวับแวมของตะเกียงเจ้าพายุที่ผู้ใหญ่แขวนไว้ให้ ยังคงอยู่อย่างปกติ หลวงพ่อ หลวงพ่อครับ ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า อาตมาไม่เป็นอะไรหรอกโยมเอ๋ย ขอบใจในน้ำใจที่เป็นห่วงนะ พวกโยมพากันกลับไปเถิด ชาวบ้านและผู้ใหญ่ฉายไฟส่องดูตามพื้นก็พบกับรอยตีนของมันเหยียบย่ำและตะกุยดินจนกระจุย เสือมันมาที่นี่จริงๆโชคดีเหลือเกินที่ท่านปลอดภัย ด้านสมิงไอ้เกิดเมื่อจัดการกับเหยื่อไม่ได้มันรีบวิ่งเข้าไปในป่าเพื่อกัดแทะกินเพื่อนของมันที่ทิ้งซากไว้ แล้วกัดแทะกิน จนเหลือเพียงซากกระดูกขาวโพลน ด้านหลวงปู่ท่านเดินสลับกับนั่งแล้วมานั่งพิจารณากรรมฐานที่ท่านได้เจริญในวันนี้ว่าติดขัดตรงไหน จนได้เวลาอันสมควรก็สวดมนต์และแผ่เมตตาแล้วจึงจำวัด พอตีสี่ท่านก็ลุกขึ้นมาปฏิบัติกิจ โดยที่มีสายตาของพยัคฆ์ร้ายซุ่มมองท่านมาทั้งคืน แสงเงินแสงทองสาดส่องที่ขอบฟ้าท่านจึงสำรวจตรวจตาความเรียบร้อยของจีวรก่อนที่จะอุ้มบาตรเดินเข้าไปในหมู่บ้านด้วยอาการสำรวม ชาวบ้านต่างก็รอใส่บาตรแต่ก็อดที่จะถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงไม่ได้ เมื่อเจอผู้ให้ท่านจึงแจ้งให้ฟังว่าวันนี้ท่านจะเดินทางเข้าป่าแล้วหลังจากฉันเสร็จ นิมนต์อยู่ต่ออีกนิดไม่ได้หรือพระคุณเจ้า ไม่ได้แล้วล่ะโยมอาตมาเป็นพระธุดงควัตรของอาตมาคือป่า แล้วพวกโยมไม่ต้องห่วง เมื่อถึงเวลาก็ต้องตาย แม้อยู่ในปราสาทราชวัง อาตมาต้องขอบอกโยมว่าอาตมายังไม่ถึงวาระ ก็จะขอประพฤติธรรมให้ถึงที่สุด เมื่อทัดทานท่านไม่ได้ผู้ใหญ่จึงได้เตรียมน้ำอ้อยและน้ำผึ้งป่าถวายให้ท่านติดตัวไปด้วยจะได้เอาไปไว้ใส่น้ำต้มฉันเป็นน้ำปานะ หลังจากแสดงธรรมเพื่อเป็นการขอบคุณชาวบ้านแล้วท่านก็แบกกฎสะพายบาตรเดินเข้ามาในป่าที่มีเสือร้ายซุกซ่อนตัวอยู่ ท่านเดินสำรวมระลึกรู้ทุกอิริยาบถ แล้วก็ลับตาไปท่ามกลางสายตาห่วงใยของชาวบ้าน จนกระทั่งใกล้ค่ำท่านจึงมองหาที่พัก เมื่อมาถึงต้นไม้ใหญ่ที่มีพื้นที่เรียบเสมอไม่มีวัชพืชขึ้นเลย ท่านพิจารณาดูไปรอบๆว่าเป็นที่อยู่ของสัตว์อื่นไหม ถ้านั่งตรงนี้จะเจอรังงูรังตะขาบไหม เมื่อดูแล้วไม่ได้มีอะไรหรือสัตว์ใดเป็นเจ้าของท่านจึงได้อธิษฐานในการปักกฎ แล้วก็นั่งฉันน้ำปานะที่ผู้ใหญ่ต้มมาให้แต่เพียงจิบๆเมื่อร่างกายสดชื่นแล้วท่านก็ทำความเพียรต่อ สมิงร้ายไอ้เกิดก็ยังคงซุ่มดูท่านด้วยคิดหาวิธีที่จะกินพระชรารูปนี้ให้ได้ ตอนนี้มันกินเนื้อมนุษย์ไปมากแล้วจึงติดใจในรสชาติ ผู้ใหญ่กับชาวบ้านออกไปหาไอ้เกิดที่บ้านเพื่อที่จะให้มันนำทางไปยังที่ที่มันสองคนไปตัดไม้ แต่ทว่าเมื่อไปถึงบ้านมันแล้วก็พบแต่รอยตีนเสือย่ำเต็มไปหมด ชิบหายละไอ้เกิดไอ้เกิดโว้ยมึงอยู่ไหน พวกมึงขึ้นไปดูบนบ้านทีสิวะ เมื่อลูกบ้านคนหนึ่งรีบขึ้นไปแต่ทว่าก็ไม่เจอมันสภาพในห้องก็ยังเป็นปกติจึงรีบออกมาแจ้งผู้ใหญ่ ไม่เจอเลยผู้ใหญ่ด้านในก็ปกติดีไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายหรือต่อสู้ หรือว่าไอ้เกิดมันจะเป็นเสือสมิงเสียเองล่ะผู้ใหญ่ ลูกบ้านคนเดิมพูด มันจะเป็นไปได้ยังไงวะไอ้เกิดกับไอ้ไผ่ มันก็แค่มีวิชาพานเล็กๆน้อยๆไม่ได้มีคาถาอาคมขลังอะไร มันจะเป็นเสือเป็นสางไปได้ยังไงเอ็งก็พูดไป ข้าว่าเรารีบตามรอยไอ้ลายไปดีกว่าเพื่อจะทันเพราะเรายังไม่เห็นรอยเลือดแสดงว่าไอ้เกิดยังจะปลอดภัยดี ผู้ใหญ่ทองมาออกเดินนำไปด้วยความกล้าหาญไม่ทิ้งเชิงพาน ในสมัยที่ยังหนุ่มแน่นก็ยึดอาชีพพานหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเหมือนกัน แกก้มๆเงยๆแล้วก็ออกเดินต่อ เดิมทีมันก็เป็นรอยตีนเสือ แต่แล้วกลับมีรอยเท้ามนุษย์ย่ำต่อไปจากรอยมัน หรือว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่พวกเอ็งว่ากันวะ ทำไมหรือพ่อผู้ใหญ่ไอ้เที่ยงเอ่ยถาม ก็ข้าเห็นรอยตีนคนมันก้าวต่อจากรอยเสือน่ะสิวะ เสือสมิงใช่แล้วมันต้องเป็นเสือสมิงแน่ๆ เห็นทีเราคงต้องถอยกันก่อนแล้วหาพรานนอกหมู่บ้านฝีมือดีมาปราบมันดีกว่า แต่แล้วไม่ทันที่จะก้าวต่อก็เจอเข้ากับชายสองคนเดินผลออกมาจากป่า ต่างก็ตกใจตวัดปลายกระบอกปืนเข้าหาอีกฝ่ายด้วยความระแวดระวัง อ้าวผู้ใหญ่ทองมานั่นพาลูกบ้านมาทำไมเยอะแยะหรือว่า นั่นเป็นคำกล่าวทักทายของผู้ใหญ่แผนบ้านดงลึก ใช่พวกข้าตามหาซากที่ถูกไอ้เสือสมิงมันลากมากินนะ แล้วผู้ใหญ่แผนล่ะมาเดินหาของเปล่าหรือ เปล่าข้าก็พานายพรานใหญ่มาจัดการไอ้เสือผีนั่นเหมือนกัน นี่พรานสิงห์พรานมือหนึ่งในตำบลทุ่งระกาเราเลยนะ ก็ดีเลยถ้าอย่างนั้นข้าจะสมทบทุนด้วยเป็นรางวัลในการไล่ล่าสมิงร้ายนี่ สมิงหรือผู้ใหญ่ พรานใหญ่หน้านิ่งวัย50เอ่ยถามขึ้น ใช่พรานถ้าไม่เชื่อก็ดูนั่นสิ กล่าวจบก็ชี้มือให้พรานดูรอยต่อระหว่างรอยเท้าเสือกับมนุษย์ เห็นทีจะไม่ผิดแน่แล้วล่ะผู้ใหญ่ ข้าว่าผู้ใหญ่ทองมาพาลูกบ้านกลับไปก่อนเพราะคนหลายคนอาจจะทำให้มันตื่นก็เป็นได้ และอีกอย่างเรื่องความปลอดภัยด้วยไปกันหลายคนดูแลกันลำบาก ได้พานสิงห์ถ้ายังไงแจ้งข่าวด้วยนะผู้ใหญ่ กล่าวจบก็แยกจากกัน ผู้ใหญ่ทองมาจึงได้พาลูกบ้านกลับ ผู้ใหญ่แผนกับพานสิงห์ก็เดินตามรอยเท้าไป จนกระทั่งมาเจอซากอยู่สองซากนั้น คือซากที่เหลือแต่กระดูกของไผ่ และอีกซากเป็นซากของลูกบ้านของผู้ใหญ่แผนนั่นเอง เราจะเอายังไงดีล่ะพาน แถวนี้ไม่มีต้นไม้ใหญ่ที่พอจะขัดห่างได้เลย ใช่ผู้ใหญ่ข้าว่าเราเข้าไปอยู่ในกอไผ่กันเถอะ เสือมันเข้ามาไม่ได้แน่ เมื่อไม่มีทางเลือกแล้ว ทั้งคู่ก็พยายามยัดตัวเองเข้าไปในกอไผ่ที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็เบียดกันอยู่ด้านในนั้น แสงสุดท้ายลาลับไป ความมืดเข้ามาปกคลุมอย่างรวดเร็ว ในคืน13 ค่ำ แสงจันทร์ค่อนข้างจะส่องสว่าง พอใกล้วันพระจันทร์เต็มดวง ทำให้เห็นอะไรอะไรได้อย่างชัดเจน ซากที่กองเกยกันนั้นส่งกลิ่นเหม็นจนน่าสะอิดสะเอียน ยิ่งถ้าลมพัดมาทางที่ทั้งสองซุ่มอยู่ด้วยแล้ว มันทำเอาแทบจะขย้อนอาหารเก่าออกมาเสียให้ได้ พานสิงห์หลวงเอาเหล้าขาวออกมาจากย่าม เทใส่จอกที่มีติดตัวในการเดินป่าอยู่แล้ว ส่งให้ผู้ใหญ่ ทั้งสองยกเหล้าขาวไปคนละสองจอก หันเสียงเดินของอะไรบางอย่างก็ดังใกล้เข้ามา ไม่ผิดแน่ มันต้องเป็นไอ้สมิงนั่น แต่แล้วร่างของสัตว์สองเท้าที่มีลายเหลืองสลับดำก็โผล่ผลออกมาจากแนวไผ่เบื้องหน้า หัวของมันใหญ่โตเป็นหัวคนผสมเสือ มันเข้ามานั่งยองๆแล้วก็ก้มลงกัดแทะ ทั้งสองดูมันกินด้วยอาการอันประหลาด มันไม่ใช้มือจับแต่ก้มลงไปกัดกินไม่ต่างจากเสือ หานสิงห์กำลังเล็งไปที่หัวอันใหญ่โตของมันเพื่อหาจังหวะเหมาะๆแต่มดเจ้ากรรมมันก็กัดผู้ใหญ่แผน ไม่รู้มันเป็นมดชนิดไหนถึงได้กัดเจ็บขนาดนี้ทำเอาแกหลุดปากร้อง โอ้ย สิ้นเสียงมันกระโจนแผ่วไปทันทีพร้อมๆกับเสียงปืนดังขึ้น เสียงร้องโอดโอยของมนุษย์ชัดๆไม่รู้ว่าโดนจุดไหนของมัน โธ่ผู้ใหญ่อีกแค่นิดเดียวเองจะมาร้องอะไรตอนนี้นี่ ข้าขอโทษพานสิงห์ก็ไอ้มดเวรนี่นะสินั่งกันมาตั้งนานไม่กัดดันมากัดตอนนี้ กล่าวจบก็พากันยักแย่ยักยันพากันออกมาจากกอไผ่ กว่าจะออกมาได้ก็ทำเอาเลือดไหลซิบเพราะถูกหนามไผ่เกี่ยว พานสิงห์เราจะตามมันไปทั้งที่เป็นเวลากลางคืนอย่างนี้มันอันตรายนะ ข้าว่าไม่รอให้ลุงสางก่อนหรือ ข้าว่าจะหาต้นไม้เหมาะๆให้ผู้ใหญ่ปีนขึ้นไปหลบอยู่บนนั้นก่อน ส่วนข้าจะออกตามล่ามันเอง ผู้ใหญ่ขึ้นไปอยู่บนต้นนี้แหละ พูดจบก็บอกให้ผู้ใหญ่ขึ้นไปบนต้นมะขามเทศใหญ่ และนั่นมันเป็นแผนล่อเสือของพรานสิงห์ ส่วนเสือสมิงไอ้เกิด มันได้ซุ่มมองการกระทำของคนทั้งคู่ มันรู้ดีว่าผู้ใหญ่แผนนั้นไม่มีวิชาอาคมอะไร นอกจากปืนแก๊ปเก่าๆ เมื่อพรานสิงห์เดินไปแล้ว มันซุ่มดูอยู่สักพัก ก็แปลงเป็นพรานสิงห์เดินกลับมา ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ลงมาสิ ข้าเปลี่ยนใจแล้ว จะทิ้งผู้ใหญ่อยู่คนเดียว ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ จึงกลับมารับ เข้าแผนของพรานสิงห์พอดี เขาซุ่มดูมันเพื่อหาจุดตาย แต่มันก็ไม่นิ่งเอาเสียเลย ทำให้เสียเวลาไปไม่น้อย จนผู้ใหญ่แผนแทบจะลงมาถึงกลางลำต้นอยู่แล้ว ไม่มีทางเลือก เขาจึงได้ลั่นไกออกไป เพียงเท่านั้นผู้ใหญ่แผนถึงกับตกใจปล่อยมือร่วงลงพื้นร้องโอดโอย พรานสิงห์สลัดปอกกระสุนทิ้งแล้วใส่ลูกกระสุนใหม่ เจ้าเสือสมิงไอ้เกิดที่อยู่ในร่างเสือกระโจนหนีไปได้ทันอีกตามเคย แต่ครั้งนี้กระสุนยิงเข้ากลางหลังทะลุปอดทำให้เลือดออกมากและเหนื่อยจึงวิ่งไปได้ไม่ไกลนัก ร่างก็กลับคืนมาเป็นร่างไอ้เกิดอีกครั้ง มันเดินโซซัดโซเซไปอย่างแช่มช้า แต่แล้วภาพเบื้องหน้าก็ทำให้มันระลึกรู้ได้ว่าเป็นพระคุณเจ้าพระธุดงค์รูปนั้น ที่มันจ้องจะกินหัวท่านมาหลายต่อหลายครั้ง ช่วยด้วย ช่วยด้วย พระช่วยข้าด้วย โยมบุญเกิดทำไมถึงยอมให้อาตมาช่วยในตอนที่สายแล้ว ถ้าวันนั้นโยมไม่ดื้อรั้นก็คงไม่บาดเจ็บปางตายแบบนี้หรอก มือที่เปื้อนเลือดสั่นระริกพยายามยกขึ้นประนมและเป็นจังหวะเดียวกันกับที่พรานสิงห์และผู้ใหญ่แผนมาถึงพอดี นั่นมันอยู่นั่นจัดการมันเลย หยุดก่อนโยมเอ๋ยตอนนี้เขาเป็นมนุษย์เหมือนกับพวกโยม ถ้าฆ่าเขาตอนนี้ก็เท่ากับฆ่าคนตาย ยอมจะติดคุกโยมก็รู้นี่ พระคุณเจ้าช่วยข้าด้วยถอนของให้ข้าทีที่ข้าเป็นแบบนี้เพราะของเข้าตัวถึงร่างกายข้าไม่ไหวตายจากร่างนี้ไปดวงวิญญาณสมิงก็ยังจะไปสิงคนหรือสัตว์อื่นได้อีก ได้โปรดช่วยข้าด้วยข้าไม่อยากเป็น เอาละ โยมรู้ใช่ไหมว่าถ้าอาตมาช่วยล้างมนต์สมิงแล้ว วิญญาณของโยมก็จะออกจากร่างไปทันที ข้าทราบและยินดีชดใช้เวรกรรมทั้งหมดพระคุณเจ้า นึกถึงพระบรมครูผู้มีเมตตาต่อสรรพสัตว์แล้วภาวนาพุทโธเข้าไว้ ทิดเกิดเคยบวชพระมาหลายพรรษาและทำตามที่หลวงปู่แสงบอก ท่านประนมมือหลับตาสวดคาถาบางอย่างเป็นภาษาบาลี ที่คนทั้งสองฟังไม่เข้าใจ ร่างสมิงร้ายกระตุกก่อนที่จะกรีดร้องออกมา พันแสงสีเขียวพุ่งออกมาจากร่าง พร้อมกับร่างมนุษย์ที่เป็นเพียงดวงวิญญาณที่ถูกสมิงทิดเกิดกิน ได้ถูกปลดปล่อยเป็นอิสระ รวมถึงไอ้ไผ่ด้วย ไผ่ยื่นมือมาให้ทิดเกิดจับ มันเองก็ยกมือที่เต็มไปด้วยเลือดสั่นละลิกให้เพื่อน พางร้องเรียกมันเบาๆไผ่ ทั้งสองจับมือกันก่อนที่ร่างของเกิดจะแน่นิ่งไปด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม สิ้นสุดกันทีสมิงกินคน ผู้ใหญ่แผนกล่าวออกมา แล้วโยมสองคนจะจัดการยังไงก็จัดการกันในแบบของทางโลกเถอะ เรื่องนี้อาตมาจะไม่ขอออกความคิดเห็นแต่อย่างใด หลวงปู่รู้จักไอ้เกิดด้วยหรือครับ ท่านพยักหน้าเบาๆก่อนที่จะเล่าให้ทั้งคู่ฟัง เพียงแต่ไม่ได้บอกเรื่องในอดีตชาติที่ท่านกับไอ้บุญเกิดได้เคยเป็นพี่น้องร่วมอุทธรกันมาก็เท่านั้น เพราะไม่เห็นว่าจะเกิดประโยชน์อะไร ทุกคนในหมู่บ้านรู้แล้วว่าไอ้เกิดเป็นสมิง ถ้าเรานำร่างมันไปให้ผู้ใหญ่ทองมาทำพิธีแล้วเผาเลยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะข่าว่า ผู้ใหญ่แผนเอ๋ย หลังจากนั้นทั้งสองจึงได้นำร่างของสมิงไอ้เกิดกลับไปยังหมู่บ้านเพื่อบำเพ็ญกุศลต่อไป และเรื่องราวของหลวงตาแสงล้างมนต์สมิงอาคม ก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากติดตามเรื่องใหม่ๆด้วยนะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube หนุ่มพเนจร Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ